ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งนิยายกับบทประพันธ์ของไรท์เตอร์ชานมหรือนามปากกาดวงดาวในเงาจันทร์เรื่อง เขียนร้ายให้กลายเป็นรัก ตอนที่ 19 ขอมีโลกแค่ใบเดียว คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและการอ่านทุกครั้ง เนื้อหาทั้งหมดเกิดจากจินตนาการของผู้เขียนห้ามกระทำตามหรือลอกเลียนแบบเด็ดขาด ไม่มีเจตนาทำลายชื่อเสียงของศิลปินท่านใดและไม่มีเจตนาทำให้ศิลปินท่านใดเสียหาย เนื้อหาทั้งหมดเหมาะกับผู้ที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไป 6 เดือนต่อมาปีคริสต์ศักราช 2024 เดือนตุลาคมวันที่ 3 เวลา 10:05 น.ห้องทำงานของนายใหญ่และนายหญิงใหญ่ อาคาร N&N ทาวน์ ชั้น 28 กรุงเทพประเทศไทย บอสน้ำพราวก้มลงจุ๊บและหอมลูกๆตัวอ้วนตุ๊บที่ยังคงหลับสนิทอยู่ในรถเข็นที่ปรับเป็นเตียงนอนแล้ว อาตี๋ฉิงคุนและอาหมวยฉิงเพ่ยตอนนี้อายุ 6 เดือนกว่าแล้ว ส่วนบอสชายกำลังเตรียมอาหารว่างที่ทำมาจากบ้านพร้อมชุดน้ำชาเพื่อเสิร์ฟสามีและตัวเองอยู่ โดยมีพี่มิ้นและพี่ไม้พี่เลี้ยงเด็กของคุณหนูทั้งสองคอยช่วยอยู่ด้วย ชายชายกระเตงลูกมาทำงานตั้งแต่เด็กๆอายุได้เพียงแค่3 เดือนเศษ เพราะเธอเป็นห่วงสามีที่ต้องรับผิดชอบงานที่มากล้นจนเริ่มอิดโรยอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งสามีไม่เคยปริปากบ่นเลย แต่เธอสังเกตจากทุกๆอย่างและคอยสอบถามจากคุณเลขาอยู่ตลอด ส่วนลูกๆทั้งสามคนไปเรียนที่โรงเรียนตามปกติแล้ว หนูน้อยดารินน่าถึงจะงอแง แต่พอไปเจอเพื่อนๆที่โรงเรียนกลับสดใสร่าเริงมากขึ้น ชายชายและสามีส่งลูกขึ้นรถส่วนตัวของเด็กๆที่หน้าบ้าน ก่อนจะออกมาทำงานในทุกเช้า ส่วนวันหยุดของเด็กๆก็ยังคงต้องกระเตงมาทำงานแบบเด็กห้าคนที่สุดแสนจะอลเวงครื้นเครงไปทั้งบริษัท สำหรับโรงพยาบาลการก่อสร้างได้ดำเนินไปถึง 60% แล้ว ส่วนบริษัทของบอสรัน ตอนนี้ป๊านัทได้เข้าไปดูแลมากขึ้น หลังจากเกิดความสงสัยในความผิดปกติในหลายๆส่วน และตอนนี้ป๊านัทคือผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดในบริษัทนั้น ในส่วนของโปรเจกต์ใหญ่ที่เพิ่งจะผ่านพ้นไป ดาเล่ คุณชายโรเจอร์ และบอสน้ำพราว ได้กลับมาเป็นกระแสในวงการบันเทิงอีกอย่างต่อเนื่อง ดาเล่ได้รับฉายาใหม่จากอดีตคู่จิ้นหญิงหญิงกลายเป็นซุปตาร์ช้ำรักตัวแม่ เพราะเธออยู่ในฐานะคนอกหัก ทั้งจากอดีตสามีและลูกสุดที่รักที่ไม่ได้สนใจเธอเลย ส่วนคุณชายโรเจอร์ได้รับฉายาว่าซุปตาร์มามืดไฟแรง และอีกฉายาคือซุปตาร์คิวแรก เพราะได้มีกลุ่มแฟนคลับที่เชียร์และสนับสนุนให้คุณชายโรเจอร์ที่เป็นพระเอกซีรีส์ให้จีบดาเล่ในชีวิตจริงด้วย เพราะเคมีดีสุดๆ และก็ลุ้นให้เป็นคู่จริงในเร็ววัน ซึ่งเข้าทางบอสรันที่สุด ส่วนน้ำพราวได้รับฉายาใหม่คือ สามีแห่งชาติที่ไม่สามารถครอบครองได้ เพราะน้ำพราวได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่ารักภรรยาคนนี้และรักลูกที่สุด และไม่สนใจกระแสด้านลบด้วย แต่กระแสกลับดีเกินคาด เพราะเด็กๆทั้งห้าก็ได้กลายเป็นคนดังในโซเชียลมีเดียไปแล้ว จากการอวดหลานของอากงเจ้าสัวนัท ท่านอวดแบบรายวันแบบเรียลไทม์เลย และบอสน้ำพราวก็หล่อถูกใจสเปคสาวไทยส่วนใหญ่ รวมทั้งกลุ่มแฟนคลับเดิมจากต่างชาติด้วย แต่สำหรับฉายฉายก็ยังคงตกเป็นจำเลยสังคมเช่นเคย ยิ่งเจริญก้าวหน้ายิ่งโดนจับไปโยงไปพูดถึงในประเด็นที่เสียหาย แต่ฉายฉายกลับมองว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะมันก็คือกระแสอย่างหนึ่ง การถูกกล่าวถึงในกลุ่มคนจำนวนมากมันย่อมดีเสมอ ฉายฉายไม่ได้สนใจเลย อ่านข่าวไปขำไปและยิ้มเอ็นดูคนที่เขียนข่าวด้วย และพอสามีและพ่อสามีชื่นชมออกสื่อมากเท่าไหร่ คนก็ยิ่งหมั่นไส้มากขึ้นแบบยกกำลังสอง ฉายฉายคือผู้หญิงที่น่าหมั่นไส้ที่สุดสำหรับกลุ่มคนที่แอนตี้เธอ และยังคงถูกเรียกในฉายาเดิมคือ เมียรุ่นแม่ เมียหรือแม่ ฉายฉาย ป๊าป๊าขา มาสิคะ น้ำพราว โอเคครับ น้ำพราวรีบเดินไปทานอาหารว่างกับภรรยา ตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาเขารู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้น และไม่รู้สึกว่าอกหักมานานแล้ว หลังจากที่ได้พิสูจน์อะไรหลายๆอย่างในวันนั้นไป และนั่นมันคือครั้งสุดท้ายของความสัมพันธ์ของเขากับดาเล่ และถึงแม้ว่าดาเล่จะยั่วยวนเขามากขนาดไหน เขาก็ไม่เคยเผลอใจเผลอกายไปกับเธออีกเลย และกับคนอื่นๆด้วย เพราะเขาตั้งใจจะรักและซื่อสัตย์กับภรรยาคนนี้คนเดียวเท่านั้น เขาตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้ว ตั้งแต่วันนั้นที่บอกกับภรรยาว่า เขาปลดล็อกแล้วนะ และเขาก็มีสิ่งที่อยากจะบอกภรรยามากๆ และอยากบอกมาหลายวันแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาส น้ำพราว พี่มิ้นพี่มายครับ รบกวนพาเด็กๆไปนอนในห้องหน่อย และพี่ๆก็พักผ่อนได้เลยนะครับ บอสน้ำพราวออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงและสีหน้าที่อารมณ์ดีเป็นพิเศษ และวันนี้เขาทำตัวเหมือนคนคลั่งรักภรรยาสุดๆ ทั้งๆที่ปกติก็ออกแนวแบบนั้นอยู่แล้ว จนโดนทุกคนแซวอย่างหนัก โดยเฉพาะป๊านัทที่แซวลูกไม่หยุดในทุกครั้งที่ได้เจอกันหรือพูดคุยกัน แซวจนน้ำพราวเขินตามภรรยาไปอีกคน เพราะฉายฉายเธอก็เขินหนักเป็นปกติอยู่แล้ว เธอยังคงเขินอายอยู่ตลอดเหมือนครั้งในสมัยก่อน และฉายฉายก็เลิกคิ้วสงสัยในคำสั่งของสามีนี้ เพราะปกติก็ไม่เห็นว่าจะต้องให้รีบพาลูกๆเข้าไปข้างในเลย น้ำพราว <laughs> สงสัยอะเซ ชายชาย ก็เปล่า แต่ว่าขอสงสัยนิดหน่อยก็ได้ค่ะ น้ำพราว ฮ่าฮ่าฮ่า คุณนี่นะ สมฉายายายบ้องของป๊าซะจริงๆเลย ชายชาย <laughs> แล้วตกลงคือ อ้อ ป๊าอาจจะอยากคุยอะไรกับม้าอะดิ แต่ไม่รับปรึกษาปัญหาหัวใจแล้วนะคะ เพราะม้าขี้เกียจจะเก็บเอาไปปวดหัวแล้วอะ และคุณก็ควรจะหยุดได้แล้วค่ะ เพราะมันสายเกินไปแล้ว เพราะหม่าม้าจะเป็นมนุษย์เมียที่ตามผัวแบบหึงโหดแล้วค่ะ <laughs> น้ำพราว <laughs> มันต้องอย่างนี้ ป๊าเลิฟเลย ชายชาย <laughs> อะไรของเขาเนี่ย หม่าม้าพูดเล่น แล้วตกลงมีเรื่องอะไรเอ่ย น้ำพราว อ๋อ นิยายของคุณเรื่องนั้นน่ะ ที่ยังเขียนค้างอยู่อะ ป๊าอยากจะให้คุณเขียนตอนจบตามใจป๊า จะได้ไหมครับ ชายชาย หึ ไหนลองบอกมาก่อนค่ะ ว่าต้องการให้จบยังไง จะได้ลองพิจารณาดู ลองมาบอกมาก่อนสิ น้ำพราว <laughs> โอเค ตั้งใจฟังนะที่รัก ชายชาย อือฮึ น้ำพราว ตอนจบ พระเอกในเรื่องได้สิ้นสุดความสัมพันธ์กับโลกใบที่สุดแสนจะเจ็บปวดทรมานนั้นไป เพราะคนรักช่างหักหลังหักอกกันอยู่ได้ตลอด แถมยังไม่สนใจที่จะเลี้ยงดูลูกอีกต่างหาก พูดตรงๆ เขาขยาดผู้หญิงคนนี้ที่สุด เข็ดและขยาดจนไม่อยากที่จะเดินเฉียด เพราะเธอเป็นแม่แบบไหนกันที่ขายลูกตัวเองให้กับภรรยาอีกคนถึง100 ล้านบาท แล้วภรรยาคนนั้นก็ดันไปตกลงซื้อซะด้วยนะ ภรรยาคนนั้นเอาที่ดินแปลงแรกของตัวเองไปขอจดจำนองกับพ่อสามีของเธอ แล้วก็นำเงินไปจ่ายเองพร้อมกับทำเอกสารจนเสร็จสรรพ เธอแอบซื้ออิสรภาพให้กับลูกโดยที่ไม่ได้ปรึกษาสามีเธอเลย แต่ก็ได้มาเฉลยในคราวหลังเพราะไม่อยากโกหกสามีในหลายๆเรื่องหลังจากที่ดำเนินการเสร็จ และเธอก็ต้องขยันทำงานเพื่อจ่ายหนี้จำนวนนั้นกับพ่อสามีของเธอ รวมทั้งให้พี่ชายไปขายที่ดินที่เธอได้รับเป็นมรดกอีกแปลง เพื่อนำเงินมาใช้หนี้ให้กับพ่อสามีจำนวน30 ล้านบาทอีก ซึ่งคนที่ซื้อที่ดินแปลงนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นสามีของเธอเองนั่นแหละ แต่เธอยังไม่รู้ เพราะคนซื้อยังไม่ได้นัดวันโอนโฉนดมาเลย ชายชาย ฮะ ไม่นะ น้ำพราว ฟังต่อก่อนนะครับ ชายชาย เออ ค่ะ น้ำพราว ก็นั่นแหละครับ ฟางเส้นสุดท้ายของโลกใบนั้นมันได้ขาดไปแล้ว และพระเอกก็รู้สึกโล่งใจเป็นที่สุด เพราะเรื่องลูกเป็นเรื่องที่ทำให้ภรรยาของเขาต้องทนทุกข์ทรมานใจเป็นอย่างหนัก เธอถึงได้ลงทุนมากขนาดนั้น ลงทุนและพร้อมเสี่ยงทุกอย่าง ทั้งๆที่เด็กคนนั้นไม่ได้เกิดจากเธอเลย แต่เธอก็รักสุดหัวใจ และที่สำคัญ หยินชายชายครับ ชายชาย หึ คะ ป้าว่าไง น้ำพราว พรพระพราวคนนี้ขอมีโลกแค่ใบเดียวครับ ขอมีโลกที่มีภรรยาชื่อหยินฉายฉายกับลูกๆที่น่ารักทั้ง5คน และครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นเท่านั้น คุณเขียนให้ได้ไหม ป๊าขอมีโลกแค่ใบเดียวไปตลอดชีวิตเลยนะครับ เพราะป๊ารักคุณเพียงคนเดียวจริงๆ และไม่ต้องสงสัยอะไรในตัวป๊าอีกแล้วนะ เก็บแรงไว้รับมือกับป๊าให้ได้ในทุกคืนก็พอแล้วนะครับ <laughs> ชายชาย ฮะ เออ ป๊า แล้วมันจะไปเขียนได้ยังไงล่ะทีนี้ เพราะหม่าม้าเขียนให้ยายหม่าม้าในนั้นเป็นยายตัวร้ายสุดๆเลยนะ โธ่ ชีวิต เฮ้ย แล้วก็ที่ทุกคนเขาเกลียดม้ามากขึ้นก็เพราะเขาอินไปกับนิยายนี่แหละค่ะ ถึงเขาจะไม่รู้จักไรเตอร์ก็ตามเถอะ แต่พวกเขาก็เข้าใจว่าไรเตอร์คนนั้นเธอเขียนส่อเสียดยายเมียรุ่นแม่คนนั้นอยู่นะคะ น้ำพราว ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ตามชื่อเรื่องไง เขียนร้ายให้กลายเป็นรักอะ และถ้าพระเอกจะรักยายตัวร้ายมันจะทำไมล่ะครับ เอาเรียวๆไปเลยดิ ป๊าเชื่อว่าคุณทำได้นะ ใช่ใช่ เออ งานหินเลยนะทีนี้อะ แต่ว่าคุณไม่ได้โกรธมาม่าหรอคะ ที่ปิดบังทุกอย่างเลยอะ โกรธได้นะคะ โกรธเลยค่ะ น้ำพราว โกรธสิ แต่หายโกรธไปแล้วแหละ และก็เลิกใช้หนี้ป๊านัดได้แล้วนะ เพราะป๊าจ่ายไปหมดแล้ว จ่ายไปเมื่อเช้านี่เอง ชายชาย ฮะ โอ๊ย จะเป็นลม น้ำพราว ทีงี้จะเป็นลม แต่ตัวเองอะนะ มันแสบจนน่าตีอะ ทำไรไม่บอกกันหรอก โธ่ ไอเราก็งอนอยู่ตั้งนาน แถมไม่รู้ตัวอีกต่างหาก ชายชาย ขอยาดมก่อนค่ะ น้ำพราว กำลังจะหยิบแล้วครับ โธ่ยายบ้องเอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า ชายชาย <laughs> มีเมียแก่ก็งี้แหละ เร็วๆสิคะ น้ำพราว ครับครับ โธ่ น้ำพาวถึงกับขำลั่นและก็โล่งใจอย่างบอกไม่ถูก เพราะเขาได้พูดในสิ่งที่อยากบอกภรรยาไปทั้งหมดแล้ว และเขาก็ไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะมานั่งซาบซึ้งอย่างโรแมนติกเลย เพราะภรรยาของเขาเป็นคนแบบนี้แหละ เน้นคุยไปในเชิงเรื่องงาน เน้นคุยไปในแบบบอกรักกันทางอ้อม ถึงแม้ว่าเธอจะแอบไปเขินไปกรี๊ดคนเดียวอีกก็ตาม เพราะมันคือตัวตนของเธอ มันจึงทำให้สามีของเธอได้เปลี่ยนไปแสวงหาความโรแมนติกบนเตียงแทน และภรรยาก็ทำได้ดีขึ้น หญิงชายชายไม่ไร้เดียงสาเรื่องบนเตียงอีกต่อไป เพราะโดนสามีฝึกปรือมาอย่างหนักแบบจัดหนักในทุกคืน และยิ่งสามีมีอายุที่เข้าใกล้เบญจเพส สามีของเธอยิ่งคิดถึงเรื่องนี้มากขึ้นมากขึ้นไปกันใหญ่ เพราะเขาก็ทำงานหนักด้วยแหละ พอกลับบ้านไปก็อยากจะได้กอดอุ่นๆจากภรรยา และไรเตอร์ก็เริ่มหมั่นไส้แล้วนะ เอาดีๆ ปากคว่ำเลยอะ <laughs> ในขณะเดียวกันห้องทำงานของที่ปรึกษาอาวุโสอาคาร DRN ชั้น 18 เจ้าสัวนัทที่คร่ำเคร่งในการตรวจสอบพิจารณาเอกสารต่างๆของบริษัทเอง โดยมีบอสจินมือขวากำลังช่วยตรวจสอบอยู่ถึงกับฉุนหนัก เพราะเอกสารดังกล่าวมันช่างขัดแย้งและไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย เจ้าสัวนัท ตามชายชายให้ที ให้มาบ่ายนี้เลย อ้อ เปลี่ยนใจละ เดี๋ยวจินให้คนของเราส่งเอกสารทั้งหมดนี้ไปให้เธอตรวจสอบให้ทีนะ เพราะถ้าเป็นเธอจะชำนาญมากกว่าผม บอสจิมรีบจัดการในทันที เพราะเป็นจริงอย่างที่ว่า ชายชายเธอมีความสามารถพิเศษในเรื่องนี้โดยเฉพาะ และเธอก็มี connection ในหลากหลายสายอาชีพ ก่อนหน้านี้เธออยู่เบื้องหลังในการล้มล้างกลุ่มนักวิชาการที่โกงงบงานวิจัยมานักต่อนักแล้ว และจากอีกหลายๆประสบการณ์เลย เธอจะสืบสาวราวเรื่องจนคนที่ทุจริตต้องจำนนในที่สุด นั่นมันเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้มีคนอีกจำนวนมากได้เกลียดเธอเข้าไส้ และก็คอยจ้องที่จะเล่นงานเธออยู่ตลอด แต่เธอก็เป็นพวกบู๊ได้บุ๋นได้ เธอได้ทั้งหมด และไม่เคยเกรงกลัวเลย เวลา 14:05 น.ยังคงอยู่ในห้องเดิม บอสรันพากลุ่มเด็กที่จะปั้นออกสู่สายบันเทิงที่ผ่านการประกวดจากรายการดังทั้งในและต่างประเทศมาแนะนำให้เจ้าสัวได้รู้จัก และได้ร่วมแสดงความคิดเห็นในโปรเจกต์นี้ด้วย เขามาพร้อมกับดาเล่ลูกสาวสุดที่รักของเขา ส่วนคุณชายโรเจอร์ช่วงนี้ยังคงไปยุ่งหัวหมุนช่วยธุรกิจของครอบครัวอยู่ เพราะหลังจากนี้จะต้องมาลุยถ่ายซีรีส์อีกแล้ว ซึ่งก็แสดงคู่กับดาเล่คู่ขวัญคู่ใหม่ที่เป็นกระแสฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้ และหนึ่งในนั้นมีชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งที่เจ้าสัวเองก็รู้สึกแปลกๆ เพราะช่างมีแววตาที่เขาคุ้นเคย เหมือนได้เคยเห็นจากที่ไหนมาก่อน เจ้าสัวถึงกับจ้องมองเขาอยู่ตลอด บอสดรัน อ้อ หนุ่มรูปงามคนนี้คือน้องอาร์ตครับ เป็นทายาทเจ้าของคาบาเร่ชื่อดังที่พัทยา แต่เป็นชายแท้นะครับ และคนนี้คือตัวท็อปเลย ร้องเล่นเต้นได้ทั้งหมด และกำลังเรียนการแสดงกับเพื่อนๆทั้งทีมอยู่ บอสดรันรีบแนะนำในทันที และเขาก็ได้โอ้อวดสรรพคุณไปเรื่อยๆในทีละคน ส่วนดาเล่ก็ครึ้มอกครึ้มใจจนไม่สามารถเก็บอาการเอาไว้ได้เลย ซึ่งเจ้าสัวนัทถึงกับส่ายหัว แต่ก็ต้องนั่งฟังจนกว่าจะจบ เพราะเดี๋ยวบทสรุปก็ต้องให้บอสน้ำพราวมาจัดการต่ออยู่ดี เพราะตั้งแต่ได้เข้ามาร่วมงานแบบจริงจัง บอสดรันจะมีโปรเจกต์ไปเรื่อยๆ แต่ไม่เคยทำจนตลอดรอดฝั่งเลย กลับกลายเป็นบอสน้ำพราวและภรรยาที่ต้องมาตามเก็บงานต่อจนจบ เพราะกลัวป๊านัทจะเสียหายและลงทุนไปโดยเปล่าประโยชน์ เวลา 23 นาฬิกา ห้องพักส่วนตัวของดาเล่ คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง กรุงเทพ เอ๊ะ อ่ะ อืม yes แรงๆสิ แรงๆเลย ที่รัก yes อ่ะ อืม เสียงครางของดาเล่ดังลั่นมาเกือบ2 ชั่วโมงแล้ว เธอกำลังให้น้องใหม่ในวงการเรียนรู้งานในฉากเลิฟซีนอยู่ พ่อหนุ่มรูปงามน้องอาร์ตที่เพิ่งได้เข้าไปแนะนำตัวกับเจ้าสัวนัทเมื่อช่วงบ่าย แต่พอตกเย็นกลับโดนรุ่นพี่ในวงการชวนมาดริ้งมาดื่มต่อที่ห้องกัน2 ต่อ 2 และก็เลยเถิดจนเตลิดอย่างที่เห็น อาร์ตยกอุ้มดาเล่ไปวางไว้บนเตียง ดาเล่รีบหันหลังและตั้งขาขึ้นโก้งโค้งสะโพกขึ้นรอบนเตียงในทันที เธอคลั่งไคล้ท่านี้มากที่สุด ส่วนอาร์ตรีบดันน้องชายตัวใหญ่เข้าไปและรัวจังหวะสะโพกอย่างดุเดือด เขาจับยึดเอวและสะโพกรุ่นพี่เอาไว้แน่น และเขาก็คิดในใจว่า เขาขอโทษนะตัว มันจำเป็นต้องตามน้ำไปก่อนอะ เขารักตัวคนเดียวนะ พี่คณิน พี่คณินของเขา เขาไม่ได้ชอบอีกะหรี่ของพี่เลยนะ โปรดติดตามตอนต่อไป ขออภัยที่ยังไม่สามารถใช้เสียงของการพากย์ของ AI ได้ในตอนนี้นะคะ เพราะว่าระบบที่เราใช้ process งานในตอนนี้มีปัญหาอยู่ จึงใช้เสียงพากย์ของคนเขียนหรือไรเตอร์แก่ๆไปก่อน ขออภัยที่มันอาจจะสะดุดหรือมีข้อผิดพลาดมากมาย แต่ก็ขอให้ฟังไปก่อนนะคะ ขอให้เห็นใจด้วย และหากไม่เข้าใจหรืออาจจะมีบางเนื้อหาที่เราไม่สามารถนำมาเผยแพร่ในช่องทางนี้ได้ ก็ขอให้ติดตามอ่านได้ในเพจของเรานะคะ ตามลิงก์ที่ให้ไว้ในคอมเมนต์เลย ขอบคุณค่ะ